ไม่ว่าท่านจะพูดเรื่องอะไร เมื่อไหร่ และพูดนานแค่ไหน การพูดในที่ชุมชนก็จะเป็นเรื่องง่าย และไม่น่ากลัวสำหรับท่านอีกต่อไป พูดแล้วได้เป็นเศรษฐีทำอย่างไร กับสมชาย หนองฮี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับจากนี้ไปท่านผู้ชมจะเรียนรู้การพูดในที่ชุมนุมชน จากหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผมสมชาย หนองฮีจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมโดยละเอียดเลยครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอง่ายครับเพราะหนังสือเล่มนี้เรียกว่าเป็นหนังสือเล่มเดียวในประเทศไทยที่เขียนจากประสบการณ์จริง จริงยังไงครับข้อที่หนึ่ง มีงานเข้าเราจะทำอย่างไรหัวหน้างานบอกเอ้ยบอยพรุ่งนี้คุณต้อง present ต่อ CEO นะ เราไม่มีความสามารถทางด้านการพูดในที่ชุมนุมชนมาก่อนเราจะทำยังไงครับเราก็จะเรียนเรื่องของวิธีการพูดแบบการพูดการพูดคืออะไรกันแน่นี่คือ step ที่1 step ที่2ครับที่หนังสือเล่มนี้จะสอนก็คือว่าโครงสร้างทางการพูดครับ บางคนพูดไปเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปกล่าวอวยพรงานแต่งงานเนี่ยเขาให้เวลา3 นาที ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก็แต่งงานมาแล้ว30 ปี อยากจะบอกหลักฆราวาสธรรมสัก10 ประการครับ ใน10 ประการนี้แยกย่อยเป็น15 ข้อย่อยดังนี้ โอ้ คือพูด3 นาทีแต่จบไม่ลงบางทีเนี่ยนักพูดเนี่ยบางทีขึ้นต้นน่ะ เหมือนขึ้นเครื่องครับแต่หาลานบินลงไม่เจออันนี้ก็ต้องเรียนรู้โครงสร้างก็คือคำนำเนื้อเรื่องสรุปจบ วิธีที่3บันไดขั้นที่3ที่เราจะสอนเรื่องของการขจัดอาการประหม่าท่านทั้งหลายครับคนพูดต่อที่ชุมนุมชนทุกคนครับประหม่าทุกคนอาจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑาอาจารย์จตุพลชมพูนิชครูบาอาจารย์ทั้งหลายอาจารย์อภิชาติดำดีอาจารย์พเยาพัฒนพงศ์ซึ่งพูดมานักต่อนักแต่เจอคนครั้งแรกทุกครั้งประหม่าทุกคนแต่ความเป็นนักพูดแบบนี้ใช้เวลาใช้เวทีบ่อยแบบนี้เขาทำเนียนครับแล้วแป๊บเดียวอาการประหม่าก็หายไปอาการประหม่าเป็นเรื่องใหญ่มากครับเสียผู้เสียคนมาแล้วบางคนเจอคนเยอะๆตื่นตกใจ สวัสดีข้าพเจ้าทั้งหลาย <laughs> มีสวัสดีตัวเองด้วยนะฮะท่านเกียรติผู้มีแขกครับนะอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องของการเตรียมข้อมูลนะครับเราศึกษาการพูดแล้วรู้โครงสร้างการพูดแล้วขจัดอาการประหม่าแล้วเราจะเตรียมข้อมูลอย่างไรไม่ยากเลยท่านไม่รู้อะไรกรุณาถามกูที่ว่านี่คือ Google นะครับหาข้อมูลมาเยอะแยะแล้วจัดมาใส่ในโครงสร้างในทางการพูดเขาบอกว่าปลูกต้นไม้เป็นพันต้นคัดเลือกต้นพันธุ์ที่ดีที่สุดมาเพียงหนึ่งต้น เมื่อเตรียมข้อมูลแล้วขั้นตอนที่5ต่อไปก็คือว่า เราจะมาฝึกซ้อม ฝึกซ้อมยังไงบางคนพูดอย่างนี้โอ้ยสบายมากแต่ไปใช้ไมค์ครับเสียงตัวเองออกไมค์ตกใจเสียงตัวเองก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการฝึกซ้อม ขั้นที่6คือสร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นเนี่ยมันมี2ลักษณะก็คือว่าเวลาอยู่หน้าเวทีจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ที่เราวิเคราะห์ผู้ฟังมาอย่างดีแล้ว เราว่าเราเนียบที่สุดแล้วแต่ไปเจอผู้ฟังจริงนี่ ความเชื่อมั่นหายไปจะกล้าจะสร้างยังไงสุดท้ายการพูดบนเวที หนังสือเล่มนี้ครับ จะสอนเราละเอียดตั้งแต่แรกเลยท่านไม่ต้องไปไหนติดตาม YouTube ของเราสถาบันการพูด Good Talk Subscribe หรือจะสับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่โหระพาอะไรก็ว่าไปนะครับติดตามที่นี่รับรองไม่ผิดหวังจะสอนทีละขั้นตอนไล่ไปเรื่อยๆ ไปจนกว่าท่านจะเป็นมืออาชีพครับ